น้ำไหล
ต้องอ่อยกันนะ
นู่นเทียบเลย ไปสักนิดป่ะ ไม่รู้มันจะได้ผลไหมน้ำมันไหลจัง ลองดู
ถ้าเหมือนพอเมื่อกี้เอาแหมาด้วย
<laughs> ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกล ไม่ได้ด้วยมนต์มันเสกคาถาซัดตุ้ม จบ เลยหน้าพี่ไปอีกอะเนาะตีไปข้างหน้าอีกหน่อยนู่นนู่นอยู่ข้างหน้า
ดียังไงเนี่ย
เอาไป ไปนู้นไปนู้นไปนู้นอยู่ตรงนู้นทั้งนั้นนะนู้นอยู่นั้นขึ้นอยู่นั้น เอาละ เออโอ้ตุ้ย โอ้ยไกลจัง
<laughs> มองเห็นไหมเนี่ย
นี่เอาตรงนี้นี่ฝูงนี้ นี่มาแล้วนี่นั่น
อยู่ไหมอยู
เอ้
่
ย
<laughs> เดี๋ยวดูของผม
เอาละ
เข้าแล้วเข้าแล้ว พาขวดวิ่งแล้ว
โอ้ยดุจริงๆ
<laughs> ไม่รู้มันชนหรือพาขวดวิ่ง แต่ว่าเห็นขวดวิ่งแน่นอนอ่ะ
นั่นแหละอยู่นั้น
อยู่ไหม อยู
อยู่
่
โอ้
นี่
ตัวใหญ่อยู่ข้างในกันเนอะ
<laughs>
ตัวไม่เล็ก
ใช้ได้ใช้ได้
เอาละ คนละหมายเดียวกันเลย
ทีนี้กินรอบทิศเลย
เอา
เอาละ
ต้องดูแต่นู้ น้ำเดือดเลยเนาะ
ไหนของพี่เหรอ
น้ำเดือดเนาะ
พี่ดูของผมเนี่ยลงปุ๊บเข้าเลยเนี่ย
นี่
<laughs> เข้าแล้วเข้าแล้วขวดวิ่งแล้ว
โอ้ย
ใช่ไหมขวดวิ่งเลยใช่ไหม มองไกลเกิน
เดี๋ยว ตรงนั้นนั่งตกชิงหลิวสบายเลยนี่ ฮะ นั่งหย่อนในชิงหลิวเลยนี่ตรงนั้น
เหมือนเข้าแล้วเหรอ ขวดวิ่งขวดวิ่ง <laughs> แน่นอนจริงไหมตรงนี้
โอ้
โอ้ยอย่าองอย่าองสองตัว
ย สอง
สองตัว <laughs> บันเทิงครับบันเทิง
โอ้ ตายแล้ว ของเราใหญ่มาก
เอาแล้วไปหมายผม แน่นอนครับแน่นอนหมายนี้
โอ้ยตอนนี้มันขึ้นจังเหมือนกันนุ๊กต้องการดูเหรอนุ๊ก
ไหน
นุ๊ก
<laughs> แต่ตรงนู้นแน่นอนกว่าไม่ลงกินลงกินเลย ไกลแต่แน่นอนครับหมายนี้
โอ้ไกลเกิน โอ้ ก็เริ่มไปไกลแล้ว
ลงปุ๊บเข้าเลยเข้าเข้า
ของจริง
เข้าแล้วขวดวิ่งเร็วขวดวิ่งเลย <laughs> ขวดลอยเลยครับขวดลอยเลย
โอ้ย อะไรประมาณนั้นวะ เอาของเราลอยมั่งวะ
มากินดูจนช่วงแป้งจะหมดสองตัวอีกแล้ว <laughs> สองตัวก็สองตัว
โอ้ เอา
เข้าไหมเข้าไหม
เข้า
เออไหนดูกันดูกัน กี่โมหรือเปล่า
ของเราใหญ่ แม่เอ้ย
เอ
<laughs> ตัวเล็กเหมือนกันไม่ใหญ่
๊ กล้องผมติดไหมพี่
ติดอยู่
ติดนะ โหตรงนู้นเข้าลงปุ๊บเข้าเลยอ่ะพี่สุดยอดนะ
หาหมายไม่เจอเมื่อกี้ <laughs> วนกันมั่วหมดโอ้ยอันนี้มันเริ่มไปไกลก็เพ้อนะ
อืม อืม
พอๆกันแหละนุ
อืม นั่นเข้าแล้วเข้าแล้ว
เอา ไปบ้าง <laughs> ไปบ้าง
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ทำไปดู <laughs> อะไรวะ
โอ้โห
เยอะจังวะ
นี
โอ่้ย
ไม้ต่อไม้เลยครับตรงนี้
โอ้โห ถูกจริงๆนะ
เข้าแล้วไหมของพี่เข้าแล้ว
ยัง ไหนวะ
เข้าแล้วเข้าแล้วก็เห็น
โอ้ ย ตรงนี้ก็อยากไปตรงนู้นก็อยากไป <laughs> นู้ดูแต่นู้นน้ำเดือดเลย
ไหนกี่ตัวกี่ตัว
ตัวหนึ่ง
สองตัว
โอ้สองปลาทู
ปลาทูครับไป้หมายนี้เลยปลาทูเท่านั้นเลย
โอ ตัวหนึ่งใหญ่ตัวหนึ่งเล็ก
ใส่แป้งนิดเดียวดีกว่าเปลือง
เขียมเลยเลยจะหมด
แป้งจะหมดละใส่นิดเดียวพอ จริงว่ะตรงนี้ลงกินลงกินเลยอ่ะ
เอ้า นี่นั่งหย่อนชิงหลิวเลยอ่ะตรงนั้น
ไม่ถ้าเราอยู่ใกล้ฝั่งมันจะหนีไหมมัน
เราต้องแอบมันเลย ดูมาก
เข้าแล้วครับพี่ โอ้โหก็เข้าแล้วเอ้า เหมือนเข้าแล้วว่ะของผม
ไม่ใหญ่
เข้าเลยเหรอ ตัวเล็กเหรอตัวนั้น
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ นู่
ตรงไหน โอ้โห
อีกตัวนึง
<laughs>
เอา
เข้าโอ้โห
โอ้ โอ้
เอาเข้าแล้วเข้าแล้ว <laughs> กี่ตัวกี่ตัว
อยู่ไหม
ว่ะ เดือดจังตรงนี้
เอา
อยู่ <laughs>
น้ำเดือดเลย ยังไงก็มงเป้า เงียบก็มา
เดี๋ยวไปหาของที่ดีกว่า
นู่นเข้าฝูงเลยนะ นู่น
ไหน
นั่นฝูง
<laughs> เดี๋ยวลองไปดูสิ
เมื่อกี้ฝูงอยู่นี้ นั่น คักๆเลยนะ
เข้าแล้ว
คักๆเลยนะ เสียงดังนิดนึง
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว ชัดเจน กี่ตัว
วัน
ตัวเดียว
ใหญ่ใหญ่
ไม่ใหญ่นะตรงนี้นะ
ไม่ใหญ่ ออกเข้า
<laughs> มันมากตรงนี้ <laughs>
เจอแล
โอ้ยส้องตัว้
วโอ ย
สองตัวเลย
ตัวหนึ่งใหญ่ตัวหนึ่งเล็ก
เฮ้ยเฮ้ยของผมเข้า
อาทูอีกแล้ว
เลยไหม ทุบมันไกลเกินมันมองไม่ค่อยรู้
เอา <laughs> มันยึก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 
เอ้าทำไมเหมือน
อยู่ไหม
ไม่รู้มันเข้าไปตอนไหน
หายแล้ว
เข้าไปตอนไหนไม่รู้ไปนอนอยู่ข้างใน ผมจะสะบัดแป้งไง
โอ้
จะสะบัดแป้งปุ๊บมันพุ่งเลย
ของพี่หายนะ เข้าในลาวงั้น
โอ้ ตีเลยตีเข้าในเลย
หายแล้ว น้ำมันลึกมันไปกับน้ำขยะไม่ถึง
เดี๋ยวมันก็ออกมา
มันไปกับน้ำ น่าจะฝูงใหญ่เลยอะข้างในตรงนั้นเอ้าทำไมหายไปแล้ว
เอ้า <laughs>
ยังอยู่อยู่นะของน้องยังวนอยู่
ก็ เหมือนว่านอนในกระบอกแล้วว่ะ
เข้าเงียบ เข้านิ่งมาก
โอ้ยไกล
อยู่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน แต่น่าจะอยู่ น่าจะอยู่แน่นนอนในกระบอกเลย
นอนนิ่งเลยวะ
นะ
ดูน้ำไปนะ โอ้
น้ำเชี่ยวแล้วมัน
คักเลย โอ้ ดูไปเถอะนะ
<laughs>
ต้องตีไปถึงตะลิงนะ
ใช่
โอ้
โอ้ยเอ้าทำไมขวดปิ้นอย่างนั้น
อะไรดูอย่างนั้น
<laughs>
โอ้
เอ้ยของผมเข้าแล้วไหม
โอ้ โอ้
โอ้โห
ดูโอ้ย
ขวดปิ้นตกใจไหม
ดู
<laughs>
กระโดดเลย ปลากับปองหนี จบกัน